ทำไมใครๆก็ชอบไปอีเกียแม้ว่าในประเทศไทยนะคะจะมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์เยอะมากนะคะแต่ว่าอีเกียเนี่ยก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยที่คนชอบไปเดินแล้วก็รายได้ดีมากวันนี้นะคะติน่าก็จะบอกถึงกลยุทธ์ธุรกิจไอเกียนะคะสามเหตุผลหลักๆที่ทำให้คนเนี่ยชอบไปร้านของเขาอย่างแรกเลยนะคะก็คือไม่มีพนักงานคอยเดินตามคือแบบว่าไม่มีถึงขนาดว่าเราเนี่ยจะต้องไปตามหาพนักงานด้วยซ้ำไปนะคะตอนที่ติน่าไปอีเกียครั้งแรกนะติน่าไปที่เบลเยียมนะคะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีอีเกียในไทยอีเกียในไทยเนี่ยมีตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะคะติน่าไปครั้งแรกที่เบลเยียมที่รู้สึกชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าใครเคยไปแบบร้านเฟอร์นิเจอร์แบบถ้าสมมติว่าเป็นแต่ก่อนเนาะหรือว่ารุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ยสมมติว่าเราอยากได้เก้าอี้ใช่ไหมมันก็จะมีโซนหนึ่งอะที่ขายแต่เก้าอี้แล้วมันก็จะมีเก้าอี้มันจะมีแต่เก้าอี้มันมันไม่มีการตกแต่งมันไม่มีการอะไรเลยคืออันนี้เก้าอี้แบบนี้สีนี้แบบนี้มันจะเป็นเก้าอี้เรียงเรียงเรียงกันมันทำให้อะไรมันทำให้นึกภาพยากถูกไหมแล้วก็จะมีพนักงานขายเนี่ยที่มาคอยช่วยเชียร์ว่าโอเคแบบนี้เหมาะกับแบบนี้แบบนี้เหมาะกับแบบนี้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อีเกียตัดไปเลยสิ่งที่อีเกียทำคืออะไรคือจัดเป็นเซตเลยจัดเป็นฉากเลยถูกไหมอันนี้เซตห้องนอนอันนี้เซตห้องนั่งเล่นอันนี้เซตห้องน้ำอันนี้เซตห้องครัวคือเราเห็นภาพเลยไม่จำเป็นต้องมีใครมาอธิบายไม่จำเป็นต้องมีใครมาอธิบายพอเราเห็นภาพปุ๊บเราก็รู้ว่าเราจะเอาไปตกแต่งห้องเรายังไงเนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้คนเนี่ยชอบอีเกียต่อไปอันที่สองนะคะก็คือมันเชื่อมต่อกับศูนย์การค้าทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงง่ายคือแบบคนไทยอ่ะชอบเดินห้างอยู่แล้วถูกไหมเดินเดินเดินห้างอ้าวแวะอีเกียหน่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ร้านอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีตึกเป็นของตัวเองหรือว่าเขาก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองเลยเนาะเพราะว่าการที่จะขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะถูกไหมโซฟาตัวหนึ่งเนี่ยก็กินพื้นที่ไปเท่าไหร่แหละถ้าสมมุติว่าจะไปเช่าพื้นที่ในห้างเนี่ยมันก็จะราคาสูงถูกไหมแต่อีเกียเนี่ยเขาไม่ซื้อพื้นที่เองเขาคิดว่าการที่จะดึงดูดคนมาที่ร้านเขาได้ดีที่สุดเนี่ยคืออะไรคือการที่เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้างนะคะหรือว่าไปติดศูนย์การค้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เดินทางสะดวกมันทำให้เดินทางง่ายแล้วคนก็ชอบแบบเข้าไปเดินเล่นอะแล้วเข้าไปเดินเล่นนะมันจะต้องออกมาแบบมันจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาแน่นอนมันเพราะว่าอะไรมันเพราะว่าเหตุผลที่สามเลยก็คือดีไซน์สวยแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะเพราะว่ามันแบบดีไซน์จะค่อนข้างทันสมัยหน่อยถูกไหมแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปคุณภาพก็โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนแบบว่ายังไงอะคือคนเราไม่ได้อยากซื้อสิ่งที่แย่ที่สุดคนเราไม่ได้อยากซื้อสิ่งที่แบบว่าคุณภาพห่วยหรือไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามันกลางๆราคากลางๆแค่นี้คนก็ซื้อแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีเกียเนี่ยก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ทำได้รายได้ได้เยอะมากโดยประมาณการรายได้นะคะเดือนสิงหาปีหกหนึ่งจนถึงเดือนกันยาปีหกสองเนี่ยในประเทศไทยนะทำรายได้ไปกว่า แปดพันเก้าร้อย ล้านบาทโอ้โห คนไทยซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะขนาดนั้นวะ อันนี้คือแค่ร้านเดียวเนี่ย แค่ร้านเดียวนะคะ แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งกลยุทธ์การทำธุรกิจของอีเกียก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเข้าได้ทางเดียวและออกได้ทางเดียว คืออะไร คือเราเข้ามาแล้วใช่ไหม เราหลงอยู่ในดงนั้นนะ <laughs> เราหลงอยู่ในดงนั้นนะแล้วยิ่งคนหลงได้มากเท่าไหร่นะ คนก็จะทำไม คนก็จะใช้เวลาในการดูของ แล้วก็มีเวลาได้ตัดสินใจซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ คือจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากให้เราหลงหรอก แต่เขาอยากให้เราทำไม ได้ดูสินค้าครบทุกชิ้น ถูกไหม ถ้าสมมติว่าทางเข้าเนี่ยมีทางเดียว ทางออกก็มีทางเดียว คนเนี่ยสามารถเข้าปุ๊บออกได้เลย อาจจะไม่เห็นสินค้าทุกชิ้น แต่อีเกียเนี่ยต้องเดินไปตามทางเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยจากต้นทางจนไปถึงปลายทางเนี่ยลูกค้าทุกคนได้เห็นสินค้าครบทุกชิ้นนะคะ กลยุทธ์ที่สองก็คืออะไร กลยุทธ์ที่สองก็คือคนเอาไปประกอบเองนะคะ อีเกียไม่ต้องเสียเวลาเรื่องค่าขนส่งเรื่องแบบว่าต้องแบกคนไปหาพนักงานไปประกอบหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูดีเนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็จะทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆหมดเลยถูกไหมมันก็จะทำให้จัดเก็บง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่ แล้วด้วยอย่างที่บอกนะคะ ด้วยเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรที่เขาจะต้องไปประกอบเอง บางคนก็ชอบด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ได้ทำไมได้ใช้เวลากับคนที่บ้านหรืออะไรเงี้ยแต่ติน่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าตีกันกับแฟนทุกทีซื้ออะไรเฮ้ยนี่ใช้บอร์ดนะนี่นะนี่เห็นไหมตัว A อยู่นี่ตัว B อยู่นี่มันต้องใช้น็อตอันสั้นนะต้องใช้น็อตอันยาวนะโอ้โหตีกันแหลกลานแล้วก็มานั่งนั่งคิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยจ่ายตังค์กูจ่ายตังค์ไปแล้วทำไมจะต้องมานั่งประกอบเองอีกวะเนี่ย แต่จริงๆเขาก็มีบริการประกอบให้นะคะเขามีบริการประกอบให้ใครแบบงงๆมึนๆไม่ชอบประกอบเองไม่ชอบอ่านหนังสือคู่มือนะก็ให้เขาประกอบให้เถอะนะคะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ติน่าก็มาบอกถึงกลยุทธ์ธุรกิจของอีเกียเนาะถ้าสมมติว่าใครอยากรู้เรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจธุรกิจอื่นแบบอื่นร้านอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ข้างใต้นี้นะคะแล้วติน่าก็จะนำมาทำเป็นคลิปเนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าใน Facebook นะคะชื่อว่า Tina Taylor สำหรับวันนี้ติน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ